กราบขอบพระคุณคือเป็นอย่างสูง ที่มีเมตตากับช่องน้องเด็กพิการครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับช่องน้องเด็กพิการขายปลากัดอีกแล้วนะครับท่าน ตอนนี้คลิปนี้จะมีปลาสวยๆแปลกๆปลาเป็นกระแส ในราคาไม่แรง มาแบ่งปัน ให้ท่านเลือกชมกันนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผม ลำดับที่1ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัว ถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ1นิ้ว ตัวนี้เป็นแคนดี้นีโม่วัยรุ่นนะครับผมไซส์มินิ สีสวยเต็มโครงสร้างสวย ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา60 บาทครับผม คึกคึกวัยรุ่นไซส์มินิ60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่2นะครับผม ลำดับที่2ก็เป็นแคนดี้นีโม่เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์มินิ เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ1นิ้วถึง 1.1 นิ้วนะครับผม ตัวนี้โครงสร้างสวยมากนะครับผม กระโดงโลมาหน้า หางใหญ่แล้วก็ใช้น้ำตัดเฉียงมาสวย ตะเกียบเดียว สีสวย สีจัดจ้านนะครับผม ตัวนี้60 บาทครับท่าน ตัวนี้ราคา60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผม ลำดับที่3ก็เป็นแคนดี้นิโมไซส์มินินะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาว จากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ1นิ้วถึง 1.1 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มตัว โครงสร้างสวยนะครับผม ชายน้ำตัดเฉียงมาสวย ตัวนี้ผมปล่อยชื่ออยู่ที่ราคา60 บาทครับผม ราคา60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผม ลำดับที่4ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มแล้วก็สีจี๊ดจ๊าด กระโดงนี่เป็นโมฮอคเลยนะครับผม หางก็ สวยนะครับผม ชายน้ำก็ตัดเฉียงมาแหลมสวยนะครับผม ตัวนี้คึกแล้วก็ผึ่งพองเต็มที่เลยนะครับผม ปลาแข็งแรง ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ราคา80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผม ลำดับที่5ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผม สีเต็มตัว ทรงสวยๆนะครับผมกระโดงหางชายน้ำ ทรงสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็คึกด้วย ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ยืนน้ำสวยๆ80 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่6นะครับผมลำดับที่6ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผมตัวนี้เป็นเบสส้มเหลืองนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มทรงสวยๆนะครับกระโดงหางแล้วก็ชายน้ำเนี่ยตัวนี้ทรงสวยเลยนะครับผม แล้วก็สีแปลกด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นสีส้มกับสีเหลือง ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ปลาผึ่งพองดีคึกคึก80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่7นะครับผมลำดับที่7ก็เป็นแคนดี้นิโมนะครับผมตัวนี้ เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้โครงสร้างสวยๆนะครับผมหางปิดกระโดงกระโดงปิดชายน้ำ ชายน้ำตัดเฉียงมาสวยนะครับผม ตัวนี้สีเต็มด้วยแล้วก็คึกด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผมทรงสวยๆสีเต็มคึกๆ80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่8นะครับผมลำดับที่8ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 นะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็ม เครื่องใหญ่ แล้วก็คึกด้วยนะครับผมตะเกียบเดี่ยวด้วยนะครับผม ยืนน้ำก็สวยสีสวยเต็มเครื่องใหญ่ ตัวนี้ ราคา80 บาทครับผม คึกคึกสวยสวยเครื่องใหญ่ๆยืนน้ำสวยๆตะเกียบเดียว80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่9นะครับผมลำดับที่9ก็เป็น Giant Half Moon Copper Gold นะครับผมตัวนี้คือ ปลายักษ์ หางยาวแล้วก็ มีมุกเป็นทองด้วยนะครับผมซึ่งในตลาด ไม่ค่อยพบเจอนะครับผมตัวนี้พบเจอได้ยาก ตัวนี้ เป็น หางยาว ตอนนี้ <laughs> ผม โหลของผมเนี่ยที่ใส่ปลาตัวนี้ มีความกว้าง4 นิ้ว ปลาว่ายไม่ค่อยสะดวกนะครับผมแต่ปลานี่คึกนะครับผมแต่ว่าว่ายไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า โหลมันเล็กนะครับผมถ้าใครสนใจจะ รับต่อไปเลี้ยงเนี่ยต้องหาโหลที่ใหญ่กว่านี้นะครับผม ปลาคึกดีหางใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ผมปล่อยกันในราคา ถูกๆนะครับผม ราคา80 บาทครับผม80 บาทรีบจับรีบจองนะครับผมไม่ค่อยมีในตลาดนะครับผม หาดูได้น้อยแล้วก็ ไม่ค่อยมีเข้ามาในตลาด นะครับผม หางยาวมุกทองยักษ์นะครับผม80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่10นะครับผมลำดับที่10ก็เป็น Half Moon Giant Copper Gold นะครับผมตัวนี้เป็น หางยาวยักษ์มุกทองนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าในตลาดไม่ค่อยมีนะครับผม ตัวนี้ก็คึกดีมากนะครับผมแต่ว่าที่ผมบอกเหมือนตัวที่แล้วก็คือ โหลมันเล็กนะครับผมโหลตอนนี้โหลที่บรรจุเนี่ย คือโหลความกว้าง4 นิ้วนะครับผมปลาว่ายนิดเดียวก็ชนกระจกแล้วนะครับผม ตัวนี้ความยาวถ้าจากหัวถึงปลายหางก็3 นิ้วกว่านะครับผม ตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ในราคา80 บาทครับผม ในตลาดถ้าเป็นราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับผมหาได้ยากนะครับผม หางยาว ยักษ์มุกทองรีบจับรีบจองนะครับผมคึกๆด้วย80 บาทครับผม แบ่งๆกันไปครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่11นะครับผมลำดับที่11ก็เป็น Half Moon Giant Tiger นะครับผมตัวนี้เป็น ปลายักษ์ สีเหลืองดำนะครับผมเป็นหางยาว ตัวนี้ จากหัวเป็นเพศผู้นะครับผมถ้าจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วกว่านะครับผมโหลผมที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือ4 นิ้ว ปลาว่ายไม่ค่อยสะดวกนะครับผมถ้าใคร จะรับต่อไปเลี้ยงต่อ ต้องเอาโหลใหญ่มากกว่า4 นิ้วนะครับผมให้ปลาได้ว่ายสะดวก ตอนนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ราคาถูกๆแบ่งปันกันไป80 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่12นะครับผมลำดับที่12ก็ เป็นสายนิโม่นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกๆและปลาตัวนี้มีแค่2สีนะครับผม คือสีแดงกับสี เหลืองอมส้มนะครับผมตัวนี้คึกๆสวยๆราคา80 บาทครับผม ราคา80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่13นะครับผม ลำดับที่13ก็เป็น multicolor เบสเหลืองนะครับผมตัวนี้เพศผู้ทรงปลาช่อนนะครับผมความยาว จากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผมตัวนี้คึกๆสวยๆแต่สียังไม่เต็มครับปลายังวัยรุ่นอยู่ ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผม เบสเหลือง100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่14นะครับผม ลำดับที่14ก็เป็น multicolor เบจเหลืองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 1.3 นะครับผม ตัวนี้สียังไม่เต็มนะครับผมแต่เป็นเบจเหลืองที่มีราคานะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผมเบจเหลืองสียังไม่เต็ม100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่15นะครับผมลำดับที่15ก็จากครอก multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเบจเหลืองนะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มคึกๆแล้วก็เบจเหลืองพาดกลางลำตัวเลยนะครับผมตัวนี้สีสวยเต็มคึกๆผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม คึกๆพร้อมผสม เหลืองพาดกลางลำตัว150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่16นะครับผม ลำดับที่16ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกๆสวยๆ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม ราคา150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่17นะครับผม ลำดับที่17ก็เป็น multicolor เบจเหลืองนะครับผม ตัวนี้เพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 นะครับผม ตัวนี้ สีสวยเต็มเครื่องสวยๆนะครับผมแต่ก็เป็นเบจเหลืองด้วยตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม คึกๆสวยๆสีเต็ม150 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่18นะครับผมลำดับที่18ก็เป็นเพศเมียนะครับผม เป็นสายพันธุ์แคนดี้นีโม่นะครับผม ตัวนี้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 นะครับผม ตัวนี้มีไข่ แล้วก็หางเปิดๆนะครับผม ตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา60 บาทครับผม เครื่องเปิด60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่19แล้วครับผมลำดับที่19ก็เป็น multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศเมีย ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 1.3 นะครับผม ตัวนี้ มีไข่แน่นๆนะครับผมแล้วก็เป็นเบจเหลืองด้วย หางเปิดๆด้วยตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผม ตัวนี้เป็นเบสเหลืองแต่เหลืองเอียงไปทางส้มนะครับผม100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่20นะครับผมลำดับที่20ก็เป็นเพศเมีย multicolor นะครับผมตัวนี้ทรงปลาช่อนความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 1.3 1.4 นะครับผม ตัวนี้สีสวยเข้มแล้วก็หาง ใหญ่ๆเปิดๆเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ ตะเกียบคนละสีนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผม ราคา100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่21นะครับผมลำดับที่21ก็เป็นปลาที่เป็นกระแสทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม ตัวนี้ก็คือ Black Multi Color เบสเหลืองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศเมียเพศเมียนี้ค่อนข้างหายากนะครับผม ไม่ค่อยมีใครปล่อย ออกมานะครับผม แต่ผมมีมาแบ่ง ให้ทุกคนได้ไป ทำสายกันนะครับผมตัวนี้เป็นเพศเมียความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 นะครับผมไข่แน่นๆแล้วก็ที่สำคัญคือหางเปิด หางเปิด หาง ถ้าไปผสมตัวผู้ ก็จะเป็นหางได้หางที่ใหญ่ ที่ใหญ่นะครับผม ตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 200 บาทครับผม ราคา 200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่22นะครับผมลำดับที่22ก็เป็น Black Multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศเมีย ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 นะครับผม ตัวนี้ไข่แน่นๆ ตัวนี้เป็นเบสเหลืองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเหลืองออกไปทางส้ม ตัวนี้ก็หางเปิดๆสวยๆคึกๆแน่นๆไข่แน่นๆนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม ราคา150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่23นะครับผม ลำดับที่23ก็เป็น multicolor นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับผมตัวนี้สีสวยเต็มเครื่องใหญ่ๆนะครับผม ตัวนี้สีของเนื้อ จะออกเหลืองก็ไม่ออกก็ไม่เหลืองนะครับผมจะออกส้มก็ไม่ออกส้มนะครับผมตัวนี้สีอยู่ประมาณกลางๆระหว่างเหลืองกับส้มนะครับผม ตัวนี้ คึกๆแล้วก็ตะเกียบเดี่ยวด้วยนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม ราคา150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่24นะครับผมลำดับที่24ก็เป็น ลายไฟนะครับผม ตัวนี้เป็นลายไฟเบสเหลืองด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ลายไฟสวยๆและตะเกียบเดียวด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 180 บาทครับผม ลายไฟ กำลังเป็นกระแส 180 บาทครับผม